เป่ามัดขายมัดหนึ่งเลย เป่ามัดของเฮา
วันนี้มาวัดป่ากุดสมิงครับ อำเภอเบญจลักษณ์กันทรลักษณ์นะครับ จุดที่สองนะครับ เราต้องมากราบปู่
ลุงอ้วนน่ะมีหลายกันนะแต่ว่ามาส่วนใหญ่มากมากที่หนึ่ง
กุสมิงก่อนนะครับ
ที่ขั้นหนึ่ง จะไปว่าเล่าเจ้าของแห่งสองคนหนึ่งเรายังมีลูก
จุดต่อไปคือจุดที่เราจะไปไหว้ปู่พญานาคนะครับ ทางผ่านก็จะผ่านต้นไม้ใหญ่ สูงมากครับ ทางเดินก็จะเป็นป่านะครับ ร่มรื่นมาก น่ามา พักผ่อน กราบพระบูชา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ฝั่งนั้นก็จะเป็น แม่ตะเคียนนะครับ ต่อไปนะครับ ที่เรามาก่อนทาง เข้าที่จะไปกราบหลวงปู่พญานาคครับ เราก็จะมากราบพระพุทธสิกขีทศพลที่หนึ่งนะครับ มากราบขอพรท่าน วัดสงบร่มรื่นมากครับ เงียบ เหมาะกับ การพักผ่อนทำบุญในช่วงวันหยุดมากนะครับ จุดต่อไปก็เราจะไปไหว้ปู่พญานาคกันนะครับ จุดต่อไปนะครับ เราก็มากราบพระประธานที่อุโบสถ กลางป่านะครับ เพื่อขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคล จุด ต่อไปนะครับ สวยงามมากครับ
แต่ท่าน ผักเอาไป